อืม มิ้น ขอกาแฟบ้างดิแก้วหนึ่งเอาแบบเข้มๆเลยนะ
อืม เออเออได้ได้ได้พี่มดแต่ว่าทำไมต้องกาแฟดำๆเข้มๆด้วยอ่ะพี่
พี่เป็นไมเกรนน้องถ้าเกิดได้กาแฟเนี่ยนะน่าจะหายเนี่ยปวดมากเลยอะ
อ่าได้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 พี่มดอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นี่แกฉันแค่ปวดหัวฉันไม่ได้หัวใจวายแกไม่ต้องมาแช่งฉันยังไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอกนะ
โอ้ยงั้นพี่มดนะเอาของมิ้นไปก่อนเลยแต่ว่าต้องเติมกาแฟเพิ่มนะแล้วพี่มดเอาหวานไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวชงให้อ่ะอ่ะ
เออเออเออ ไม่เอาหวานเลยเอาแบบเข้มๆข้นๆเออ
อ่ะ อ่ะเข้มเข้มใช่ไหมอ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะเสร็จแล้วพี่มดซดให้อร่อยเลยนะคะ
นี่สดเขาไม่ใช้กับกาแฟเข้าใจไหม
อ้าว เป็นไงพี่มดอร่อยไหมฝีมือน้อง
นี่ตอนนี้ไม่ต้องแคร์เรื่องรสชาติได้ไหมพี่เนี่ยนะแค่อยากหายปวดหัวก่อน
เออว่าแต่ทำไมปวดไมเกรนเนี่ยต้องทานกาแฟอ่ะพี่มดจริงๆแล้วเนี่ยทานยาแก้ปวดก็หายไม่ใช่หรอ
คือพี่อะไม่อยากกินยาเยอะน้องกินยาบ่อยๆมันดื้อยานะแล้วพี่ว่ามันอันตรายด้วยไม่ดีหรอก
โอ้ยพี่โมด้าแต่ว่ากาแฟเนี่ยมันก็ใช่ว่าจะดีนะมินว่านะพี่โมเนี่ยไม่น่าเชื่อได้เลยมินว่าไปถามคุณหมอดีกว่าวันนี้นะมินนัดคุณหมอกฤษดาไว้แกจะมาให้ความรู้เรื่องนี้อย่างเต็มที่เลย
อืม จัดเลยดีกว่าค่ะแต่พี่ขอเวลาห้านาทีขอให้กาแฟออกฤทธิ์ก่อนนะรับรองว่าพี่หายปวดหัวทำงานต่อแน่นอนเดี๋ยวคำถามพี่เตรียมเอง
ดีเลยค่ะงั้นก่อนเราจะไปพบคุณหมอกฤษดานะคะเราไปชมสกู๊ปดีๆว่าด้วยเรื่องของโรคไมเกรนกันก่อนเลยค่ะ
ไปชมเลยค่ะ
ไมเกรน อาการปวดศีรษะที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัย แม้กระทั่งเด็กวัยห้าขวบ ส่วนใหญ่จะปวดที่บริเวณขมับด้านขวา บริเวณเบ้าตา แต่บางคนก็เกิดขึ้นข้างซ้าย บางรายจะปวดซ้ายสลับขวาไม่แน่นอน อาการปวดไมเกรนมักมีสาเหตุมาจากการพักผ่อนน้อย อดหลับอดนอน ความเครียด การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป หรือแม้กระทั่งการอยู่กับแสงแดดจ้านานๆ ก็ทำให้ปวดศีรษะได้ อาการปวดไมเกรนไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ค่ะ แต่เราก็รับมือได้ด้วยการใช้ชีวิตไม่ไปกระตุ้นให้เกิดอาการปวด พักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงแสงแดด และดื่มให้น้อยลงนั่นเองค่ะ